ดงผวาเจ็ด
คนที่สี่
หมอกบางๆ ลอยอยู่บนถนนที่คดเคี้ยว รถเก๋งคันเล็กค่อยๆ วิ่งขึ้นเขา เสียงล้อบดกับกรวดดังเบาๆ ท่ามกลางความเงียบ บาสเป็นคนขับ ก้องนั่งข้างหน้า ส่วนพีทนั่งหลังสุด ทุกคนคุยเล่นหัวเราะกันระหว่างทาง รอบข้างไม่มีบ้านคน ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีแค่ป้ายไม้เขียนว่า บ้านพักชมหมอก ปักอยู่ริมทาง บาสตั้งกล้องหน้ารถให้ถ่ายอัตโนมัติไว้ตลอดทาง เขาคิดแค่ว่าจะเอาไว้ตัดคลิปเล่นกับเพื่อน โดยไม่รู้เลยว่ากล้องนั้นจะบันทึกภาพสิ่งที่ไม่ควรมีเอาไว้ด้วย บ้านพักไม้ชั้นเดียวตั้งอยู่กลางเนินหญ้า หลังคาสังกะสี มีสนิมเกาะบางจุด หน้าต่างเปิดไว้บางบาน เหมือนเพิ่งมีคนใช้งาน พอรถจอดสนิททุกคนก็ลงมาเก็บของเข้าบ้าน พีทยังถือกล้องมือถือถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก้องเดินดูรอบบ้าน แล้วบ่นว่าเงียบเกินไป ไม่มีบ้านหลังอื่นในสายตาเลย เหมือนทั้งเนินนี้แค่พวกเขาอยู่กันสามคน เสียงรองเท้าบดพื้นไม้ดังแอดแอดเมื่อเดินเข้าไปในตัวบ้าน ไม่มีใครสังเกตว่าเงาของอีกคนหนึ่งเดินตามเข้ามาติดๆ โดยที่ไม่มีเสียงเท้าเลยแม้แต่น้อย ในบ้านมีห้องนั่งเล่นและห้องนอนสองห้อง ของใช้ยังอยู่ครบเหมือนมีคนเพิ่งออกไป พีทบอกว่ากลิ่นในบ้านแปลกๆ เหมือนกลิ่นอับกับกลิ่นชื้น บาสเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเท ก้องยืนถ่ายเซลฟี่หน้ากระจกห้องน้ำแล้วก็หัวเราะทันที เพราะภาพในมือถือดูเหมือนมีหัวคนอยู่ข้างหลังเขา เขาบอกเป็นเงาสะท้อนจากไฟ แต่บาสกับพีทไม่ขำด้วย ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆ เงียบจนเหมือนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง พอตกดึกทั้งสามคนนั่งดื่มกันในห้องนั่งเล่น เปิดเพลงจากลำโพงบลูทูธเบาๆ พีทนั่งเล่นมือถือ ส่วนก้องไถดูคลิปเก่าๆที่ถ่ายไว้ จู่ๆเขาก็ชะงักและขมวดคิ้ว กดหยุดคลิปตอนพวกเขาเดินเข้าบ้าน แล้วเปิดให้บาสดู ในคลิปมีเงาคนที่สี่เดินตามพวกเขาเข้ามา เดินห่างหลังพีทแค่ไม่กี่ก้าว เสื้อลายขาวเทา หน้าหม่นไม่ชัด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ มันเงยหน้ามามองกล้องตอนก่อนประตูปิดสนิท ทั้งสามคนรีบเดินไปเปิดไฟรอบบ้าน และตรวจดูทุกห้อง ไม่มีใคร ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียง พีทพยายามปลอบว่าอาจเป็นภาพซ้อนหรือเงาสะท้อนก็ได้ แต่เสียงของเขาสั่น และมือที่ถือโทรศัพท์ก็ยังไม่หยุดสั่น ก้องลองย้อนดูคลิปใหม่อีกครั้ง แต่ไฟในบ้านก็ดับวูบไปกระทันหัน ลำโพงเริ่มมีเสียงซ่าๆ เหมือนมีใครกำลังกระซิบอยู่ใกล้ๆ บาสรีบไปเปิดเบรกเกอร์ ส่วนอีกสองคนยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ข้างหลังพวกเขามีเงาดำๆเริ่มขยับในมุมมืด โดยที่ไม่มีใครหันไปมองเลย หลังจากไฟกลับมาติดอีกครั้ง ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย พีทนั่งกอดอกเงียบๆที่มุมโซฟา ก้องยังจ้องจอมือถือที่ดับไปเองโดยไม่รู้สาเหตุ ส่วนบาสเอาไฟฉายวางไว้ใกล้ตัวไม่ห่าง ทั้งสามคนพยายามทำตัวให้ปกติ แต่ทุกวินาทีเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากมุมมืดของบ้าน พีทเงยหน้าขึ้นแล้วถามว่าใครเดินอยู่หน้าห้องน้ำแต่บาสกับก้องต่างก็บอกว่ายังไม่มีใครลุกไปไหนเลย
พอถึงเวลานอนก้องเลือกนอนห้องเดียวกับบาส ส่วนพีทขอนอนห้องเล็กคนเดียว เขาบอกว่าอยากมีเวลาคิดอะไรเงียบๆ บรรยากาศในบ้านเริ่มเย็นแปลกๆ ทั้งที่ประตูปิดสนิท ก้องเปิดมือถือถ่ายวิดีโอในห้องเล่นๆ ก่อนจะวางไว้ใกล้หัวนอน ในวิดีโอนั้นเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านประตูห้อง ทั้งที่ไม่มีเสียงฝีเท้า และไม่มีใครในบ้านลุกเดินตอนนั้นเลย แต่เงานั้นหยุดยืนหน้าประตูอยู่นานกว่าหนึ่งนาที ก้องสะดุ้งตื่นตอนตีสาม จากเสียงดังแปลกๆ เหมือนของหล่นในห้องครัว เขาปลุกบาส ทั้งสองคนเปิดไฟแล้วเดินไปดู แต่ทุกอย่างในครัวปกติดี ไม่มีอะไรตกหล่น ขณะที่กำลังจะปิดไฟ เสียงฝีเท้าแผ่วๆ ก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ก้องหันกลับไปทันที แต่ไม่เห็นใคร บาสพยายามพูดปลอบว่าอาจเป็นหนูหรือเสียงไม้ลั่น แต่สายตาของเขาก็ยังจับจ้องไปทางมุมมืดหลังตู้เย็น เหมือนเห็นอะไรบางอย่างแวบผ่านไป รุ่งเช้าพีทไม่ออกมาจากห้อง ประตูห้องยังล็อกจากด้านใน ทั้งสองคนเคาะเรียกอยู่นาน ก็ไม่มีเสียงตอบ สุดท้ายบาสงัดประตูเข้าไป ภายในห้องไม่มีพีทหน้าต่างปิดสนิท ไม่มีร่องรอยคนปีนออก ที่นอนยังเรียบ เหมือนไม่มีใครได้นอนเลย โทรศัพท์ของพีทวางอยู่บนหมอน เปิดกล้องค้างไว้ ภาพสุดท้ายที่บันทึกได้คือ ภาพที่เขานั่งอยู่ปลายเตียง มองไปที่มุมห้อง และพูดกับใครบางคนที่ไม่เห็นในภาพ ก้องเริ่มกลัวจนมือเย็นเฉียบ เขาย้อนดูคลิปกล้องหน้ารถอีกครั้ง หวังจะหาคำตอบอะไรสักอย่าง ภาพตอนพวกเขาเดินเข้าบ้านยังเหมือนเดิม คนที่สี่ยังอยู่ตรงนั้น แต่คลิปมีบางอย่างเพิ่มขึ้น มีเสียงผู้ชายเบาๆดังขึ้น ตามหลังเสียงหัวเราะของพวกเขา ฟังไม่ชัดว่าเป็นคำพูดอะไร แต่จังหวะเสียงตรงกับตอนที่เงาคนนั้น เงยหน้ามามองกล้องพอดี เสียงนั้นแหบพร่า และฟังดูเหมือนกำลังบอกว่า เจอกันอีกทีคืนนี้
ก้องนั่งนิ่งอยู่ที่กล้องหน้ารถนานเป็นชั่วโมง เขาดูคลิปเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ยิ่งดูเท่าไหร่ สีหน้าของเงาคนนั้นก็ยิ่งเปลี่ยนไปทีละน้อย จากตอนแรกที่มองกล้องเฉยๆ เริ่มกลายเป็นยิ้มบางๆ ยิ้มที่กว้างขึ้นเล็กน้อย ในแต่ละรอบที่ก้องกดเล่นใหม่ จนสุดท้ายรอบที่หกเงาคนนั้นยิ้มกว้างจนมุมปากเกินขอบหน้า ตาเบิกโพลงแต่ไม่มีลูกตา ก้องโยนโทรศัพท์ทิ้งทันที บาสพยายามหาเหตุผลทุกอย่าง เขาบอกว่าอาจมีคนแอบตามมา หรืออาจเป็นการแกล้งกัน แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าพีทหายไปได้ยังไงทั้งที่อยู่ในห้องที่ล็อกจากข้างใน ทั้งสองคนตัดสินใจเดินหารอบบ้าน ลองเดินไปตามทางดินที่ลาดลงไปทางป่า รอยเท้าเริ่มปรากฏให้เห็น บางจุดจมหายไปในโคลน รอยเดียวลากยาวไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีรอยกลับ เหมือนมีใครเดินเข้าไปแล้วไม่กลับออกมา เส้นทางในป่าค่อยๆ มืดลงทั้งที่ยังไม่เย็น ก้องเริ่มหายใจถี่ขึ้น สองมือกำไฟฉายแน่น บัสเองก็เริ่มนิ่งเงียบระหว่างเดิน ทั้งคู่รู้สึกเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างๆ ใกล้พอจะได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆ แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร กิ่งไม้ขยับเองทั้งที่ไม่มีลม เสียงแหบเบาๆ เหมือนพูดอยู่ใกล้หู ตามมาเป็นระยะ จนสุดท้ายทั้งสองคน ตัดสินใจกลับขึ้นบ้านเพราะทนต่อไปไม่ไหว พอเปิดประตูเข้าบ้าน โทรศัพท์ของก้องที่เขาโยนทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ กลับเปิดหน้าจอเอง และกำลังเล่นคลิปใหม่ที่ไม่มีใครถ่ายไว้ ภาพในคลิปเป็นห้องนั่งเล่นตอนกลางคืน มีกล้องถ่ายไว้จากมุมสูง และในนั้นมีพวกเขาสองคนนั่งอยู่ โดยมีอีกคนหนึ่งยืนนิ่งๆอยู่หลังโซฟา เงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว เหมือนภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว ทั้งสองคนไม่พูดกันอีกเลยในคืนนั้น ต่างคนต่างนั่งกอดเข่าอยู่ในมุมของตัวเอง บาสเปิดไฟทุกดวงในบ้าน ก้องปิดม่านทุกบาน ลำโพงบลูทูธเริ่มมีเสียงสั่นเบาๆ แม้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือ เสียงเริ่มแหลมขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงคนกรีดร้อง ทั้งคู่ปิดลำโพงทันที และในจังหวะเดียวกัน ไฟทุกดวงก็ดับลงพร้อมกัน บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดสนิท และได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าดังวนไปมารอบตัว บางจังหวะช้าชัดเจน บางจังหวะเร็วเหมือนวิ่ง ทั้งบาสและก้องต่างนั่งนิ่ง ไม่กล้าขยับตัว มือกำไฟฉายแต่ไม่กล้าส่องไปในความมืด เสียงลมหายใจแปลกๆ ดังขึ้นจากเหนือหัว แล้วตามด้วยเสียงข่วนพื้นไม้เบาๆอยู่ตรงมุมห้อง เสียงนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นทีละนิด จนไฟฉายของก้องส่องไปเห็นรอยเล็บยาวขูดเป็นทางบนพื้นไม้หน้าพวกเขา จังหวะเดียวกับที่เสียงหยุดลง ไฟในบ้านก็ติดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างกลับมานิ่งเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รอยเล็บยังอยู่ที่เดิม ลึกและยาวตลอดแนวพื้น บาสเริ่มพูดขึ้นเสียงสั่นว่าจะออกจากที่นี่ทันทีตอนเช้า เขาไม่สนพีทไม่สนว่ามันคืออะไรก็ตาม ก้องไม่ตอบ เขานั่งเหม่อเหมือนคนใจลอย พูดเบาๆว่า เห็นเงานั้นเดินเข้าห้องของเขาตอนนอน ยืนมองเขาทั้งคืนโดยไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว บาสเตรียมของตอนฟ้ายังไม่สว่าง เขาคว้ากุญแจรถ กระเป๋า และกล้องหน้ารถที่ยังตั้งอยู่บนคอนโซล ระหว่างเก็บของ เขากดดูคลิปสุดท้ายอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏในคลิปทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ ภาพพวกเขาสองคนเดินออกมาจากบ้านมาที่รถ ตามด้วยอีกคนหนึ่งเดินตามมาเงียบๆขึ้นไปนั่งที่เบาะหลัง คนคนนั้นหันหน้ามามองกล้อง และยิ้มกว้างอย่างผิดรูป ยิ้มที่เห็นเหงือกและฟันทุกซี่ บาสไม่กล้าบอกก้องเรื่องคลิปนั้น
เขาตัดสินใจเงียบไว้แล้วรีบสตาร์ทรถ
ทั้งสองคนขึ้นรถโดยไม่พูดอะไร รถเคลื่อนตัวลงจากเนินกลับสู่ทางแคบ ระหว่างทางก้องเอามือกุมหัว แล้วพูดเบาๆว่าเขารู้สึกเหมือนมีคนอยู่หลังรถ บาสตอบว่ามันน่าจะเป็นอาการหลอน แต่ในใจกำลังภาวนาให้ถึงถนนใหญ่โดยไม่เกิดอะไรขึ้น ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่ากล้องหน้ารถที่ยังทำงานอยู่กำลังอัดภาพใหม่อัตโนมัติโดยไม่มีใครกดบันทึกเลย ภาพในคลิปใหม่เริ่มต้นขึ้นเองตอนรถถึงโค้งแรก
มุมกล้องเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนมีคนเอียงหน้ามามองใกล้เลนส์
ในคลิปมีเสียงกระซิบดังข้างหูว่า ยังไม่หมดหรอก ตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆจากเบาะหลัง เสียงที่ทั้งสองเคยได้ยินจากคลิปก่อนหน้า หน้าจอกล้องสั่นไหว ภาพกระตุก และในวินาทีสุดท้าย มีเงาสีดำพุ่งใส่หน้ากล้อง
คลิปตัดจบด้วยเสียงหายใจช้าๆ ที่ยังคงเล่นซ้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครปิด
บัสจอดรถทันทีที่ถึงจุดชมวิวกลางทาง เขาหายใจแรง มือสั่น และพูดเสียงเบาว่าเขาไม่ขับต่อแล้ว
ก้องลงจากรถเงียบๆ เดินไปยืนพิงรั้วไม้เก่า ทั้งคู่ไม่พูดกันเลยสักคำ กล้องหน้ารถยังเปิดค้างอยู่โดยไม่มีใครสนใจ ภาพล่าสุดที่บันทึกไว้ มีเงาคนคนหนึ่งนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ทั้งที่บาสยืนอยู่นอกรถ ก้องมองจอภาพสลับกับรถ มองด้วยความจริงจังและสับสน ภาพตรงหน้าไม่มีคนขับ แต่ในคลิปมันนั่งอยู่ตรงนั้นกำลังมองจ้องเขม็งออกมาด้วยความหลอน พอทั้งสองกลับมาที่รถ หน้าจอกล้องก็ดับไปเอง ไม่มีใครกล้าเปิดมันอีก บาสขับต่อไปเงียบๆ ไม่มองกระจกหลังแม้แต่นิดเดียว ก้องหลับตาเหมือนพยายามหนีจากภาพทุกอย่าง เสียงในรถเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์เบาๆดังสม่ำเสมอ จนกระทั่งมีเสียงเคาะเบาๆ ดังมาจากกระจกหลัง ช้าๆ หนักๆ และมีเสียงกระซิบตามมาอีกว่า ห้ามมอง บาสกัดฟันขับต่อไม่หยุด พอถึงแยกใหญ่ เขาเลี้ยวเข้าไปที่ป้อมตำรวจ แต่พบแค่ความว่างเปล่า ป้อมไม่มีคน ไฟในอาคารดับสนิท ประตูไม่ได้ล็อก โต๊ะและเก้าอี้ยังอยู่ครบเหมือนมีคนเพิ่งออกไป
แต่ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย
ในแฟ้มรายงานบนโต๊ะมีรูปถ่ายบ้านพักหลังเดียวกับที่พวกเขาไปพักอยู่ และมีรายชื่อผู้เข้าพักสามราย พร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือสีแดงว่า พบแล้วสามคน กลับมาสี่คน กล้องเปิดลิ้นชักเจอกล้องเก่าๆเครื่องหนึ่ง เมื่อเปิดดูในเครื่องยังมีคลิปค้างไว้ไม่ได้ลบ ภาพในคลิปคือ บ้านพักกลางเขา กลุ่มวัยรุ่นอีกสามคนกำลังนั่งหัวเราะและเตรียมเล่นเกมในห้องนั่งเล่น ทุกอย่างดูปกติจนถึงจุดที่กล้องสั่น และมีเงาอีกคนหนึ่งโผล่ในภาพโดยไม่มีใครสังเกต เสื้อลายขาวเทา หน้าเบลอ ไม่มีลูกตา จากนั้นในคลิปก็เกิดเสียงกรีดร้องของคนคนหนึ่งก่อนภาพจะตัดไป ทั้งสองคนวิ่งออกจากป้อมตำรวจทันที ไม่เหลือคำถาม ไม่เหลือความอยากรู้อะไรอีกแล้ว บัสขับรถกลับลงจากเขาแบบไม่หยุดพัก ไม่เหลียวหลัง แต่ระหว่างทางกลับ เสียงในลำโพงรถกลับดังขึ้นเองโดยไม่มีใครเปิด เป็นเสียงคลิปบันทึกใหม่ล่าสุด มีภาพของทั้งสองคนนั่งอยู่ในรถตอนกลางคืน โดยมีอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างนอก
เอาหน้ามันแนบกระจกหน้ารถ
มือวางบนกระจกช้าๆ พร้อมเสียงกระซิบว่ายังไม่ถึงบ้านเลยนะ บาสเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งไปข้างหน้าเหมือนหนีจากบางสิ่ง แต่ยิ่งขับออกไป ภาพสองข้างทางกลับเริ่มซ้ำเหมือนเดิม ต้นไม้ต้นเดิม ป้ายเดิม แม้แต่ป้อมตำรวจที่เพิ่งผ่านมาเมื่อครู่ ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทั้งคู่เริ่มรู้ตัวว่ากำลังวนอยู่ในเส้นทางเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า กล้องเปิด จี พี เอส ก็ไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์ดับไปเอง และจู่ๆลำโพงรถก็เล่นเสียงพีทขึ้นมา พีทพูดช้าๆว่า ขากลับต้องมีสี่คนถึงจะพ้น
ทั้งสองคนหยุดรถตรงจุดเดิมเป็นรอบที่สามบาสเริ่มสติแตกเขาทุบพวงมาลัยตะโกนเสียงสั่นว่าไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้อีกแล้วก้องพยายามตั้งสติและบอกให้ลองเปิดกล้องหน้ารถอีกครั้งภาพที่ปรากฏออกมาทำให้ทั้งสองเงียบสนิทคลิปใหม่เป็นภาพในห้องนั่งเล่นของบ้านพักมีก้องกับบาสนั่งนิ่งอยู่สองคนคนที่สามนั่งกลางระหว่างพวกเขาหน้าเบลอเสื้อสีเทาคนที่สี่นั่งหันหลังให้กล้องแต่ค่อยๆหันหน้ากลับมาช้าๆจนเผยรอยยิ้มกว้างที่ไม่มีลูกตา กล้องสั่นวูบและภาพดับทันทีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในรถเหมือนแทรกเข้ามาในลมหายใจบาสเริ่มร้องไห้เขาบอกว่ารู้สึกเย็นที่คอเหมือนมีใครนั่งข้างหลังก้องยื่นมือไปแตะไหล่เพื่อนแต่ก่อนจะพูดอะไรรถก็สั่นแรงจนทั้งคู่แทบควบคุมพวงมาลัยไม่ได้ล้อบดกับพื้นถนนอย่างรุนแรงจากนั้นทุกอย่างก็มืดลงเหลือเพียงเสียงหายใจของบางอย่างที่ไม่ใช่คนดังขึ้นจากเบาะหลังอย่างชัดเจน เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งทั้งสองคนนอนอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านพักบนเขาไม่มีรถไม่มีของไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ข้างหน้าคือโต๊ะไม้ตัวเดิมและเก้าอี้สามตัวมีเก้าอี้ที่สี่วางหันออกไปทางประตูทั้งคู่จำได้ว่าไม่เคยกลับขึ้นมาบ้านนี้ด้วยตัวเองและไม่รู้ว่าใครพากลับมาภาพในกล้องมือถือที่ยังค้างอยู่ในกระเป๋าเสื้อของก้องแสดงภาพสดแบบไม่กดถ่ายภาพนั้นคือมุมสูงของห้องที่พวกเขานั่งอยู่พร้อมเสียงกระซิบว่าครบแล้วบาสค่อยๆลุกขึ้นเดินไปทางประตูหวังจะหาทางออกแต่พอเขาเปิดประตูออกไปกลับพบเพียงทางเดินยาวที่มืดสนิทไม่มีป่าไม่มีเขาไม่มีบ้านแค่ทางเดินที่ทอดยาวลงไปในความว่างเปล่าก้องก้าวตามเพื่อนออกไปช้าๆทันใดนั้นกล้องที่วางอยู่บนโต๊ะก็เริ่มบันทึกเองโดยไม่มีใครแตะต้องมันถ่ายภาพของเก้าอี้ว่างตัวสุดท้ายแล้วเงาหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นช้าๆบนเก้าอี้ตัวนั้นคนที่สี่กลับมานั่งตรงที่เดิมอีกครั้งบาสกับก้องเดินลึกเข้าไปในทางมืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุดรอบข้างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันเส้นทางเหมือนจะยืดยาวออกเรื่อยๆทุกย่างก้าวที่เดินไปเหมือนมีเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งเดินอยู่ใกล้ๆแต่หันไปก็ไม่เห็นใครพอเดินได้สักพักทั้งสองคนก็หยุดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายข้างหน้ามีเงาคนยืนอยู่กลางทางหน้าไม่ชัดเสื้อสีเทาเก่าๆคนคนนั้นชี้กลับไปทางบ้านพักโดยไม่พูดอะไรแล้วเดินหายเข้าไปในเงามืดอย่างช้าๆเหมือนกำลังบอกให้พวกเขากลับไปทันทีที่บาสกับก้องหันหลังกลับพวกเขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าประตูบ้านของตัวเองในกรุงเทพทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมมือถือกลับมาใช้งานได้รถจอดอยู่หน้าบ้านทุกอย่างดูปกติราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเปิดคลิปสุดท้ายในกล้องหน้ารถภาพนั้นไม่ใช่ตอนขับลงเขาแต่เป็นภาพพวกเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านพักกลางป่าพร้อมเสียงกระซิบว่าขากลับต้องมีสี่คนไม่งั้นจะกลับมาอีกพอภาพฉายจบลงหน้าจอก็ดับไปเองและเปิดกล้องไม่ติดอีกเลย
เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าถูกใจท่านผู้ฟัง สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Like กด Share และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ช่วยค่าข้าวก็ได้ครับ และช่องดงผวาเจ็ดก็มีระบบสมาชิกให้ทุกท่านได้สนับสนุนค่ากาแฟเป็นรายเดือนแล้ว ในตอนที่คอมเมนต์ก็จะมีป้ายชื่อเท่ๆ และอีโมจิพิเศษให้ใช้กันด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ